ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นผลงานของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ค่ะ ที่สำคัญคือใช้เวลาในการสร้างไม่นานผ่านการพิมพ์ข้อความของเราเท่านั้น AI วาดภาพที่กำลังเป็นกระแสอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่า Midjourney ค่ะ เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวมันจะลองสร้างภาพให้ดูค่ะ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ www.midjourney.com นะคะ แล้วก็คลิก Join the Beta เข้าร่วม Discord ใน Channel Midjourney เลือกเข้าห้องที่มีคำว่า Newbie นำหน้า หลังจากนั้นเพิ่มเครื่องหมาย slash หรือว่าเครื่องหมายทับคะลงไปในช่องแบบยังไม่ต้องกดส่งข้อความ เลือกเมนู Image Prompt หลังจากนั้นพิมพ์คำหรือว่าประโยคที่เราต้องการลงไป วันนี้มันจะลองพิมพ์ชื่อรายการลงไปคือแบไต๋ 7 HD นั่นเอง เราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลาไม่นานภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนภาพหมีนะคะ น่าจะเป็นที่ AI เนี่ยจับคำว่า bear ซึ่งแปลว่าหมี สีสันอื่นๆ เป็นก็ยังตีความไม่ออกเหมือนกันค่ะ ซึ่งเขาก็จะสร้างให้เราได้ทั้งหมด 4 ภาพในการสร้าง 1 ครั้งค่ะ นี่ก็เป็นคำสั่งพื้นฐานเท่านั้นนะคะ ถ้าเราพิมพ์ keyword ที่มีความละเอียดแล้วก็ซับซ้อนมากกว่านี้ เราก็จะได้ภาพที่สวยงามและก็สร้างสรรค์กว่านี้อีกค่ะ